สมัยhi5อะมีใครแบบว่าคลั่งไคล้เน็ตไอดอลจนแบบว่าต้องเอารูปเขามาตั้งโปรไฟล์ปะคือตอนนั้นฉันชอบคนนี้เว้ย คือเขาชื่อพี่ Goodiie เว้ย ซึ่งตอนนั้นฉันคิดว่าเขาเป็นคนเกาหลีเว้ย แบบไม่มีตัวตนอยู่ในประเทศไทยจริงๆ ฉันก็เลยเอารูปเขามาตั้งหน้าhi5ฉัน แล้ววันนี้ <laughs> ฉันก็ได้รู้ว่าเขาคือคนไทยจ้ะ แล้วฉันก็กำลังจะได้ไปแต่งหน้าเขา
และฉันก็มาถึงร้านของพี่ Goodiie แล้ว คือตอนเนี้ยพี่ Goodiie เขาเปิดร้านจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปงานศิลปะ แล้วก็จัดแบบนอกสถานที่ด้วย และฉันจะบอกว่าพี่ Goodiie ในสมัยhi5และเว็บเด็กดีของพวกเราในวันนั้น ก็คือพี่ Goodiie ที่เป็นแม่ของน้องเจนหลานแบมแบมในปัจจุบันนี้ แล้วเราก็มาเริ่มเปลี่ยนลุคกันเลย วันนี้จะแต่งให้พี่ Goodiie ย้อนวัยกลับไปเป็นไอดอลสมัยhi5คือจากวันนั้นจนถึงวันนี้เวลาผ่านมา 18 ปีละเธอ ยุคที่เว็บเด็กดีดังมากๆเนี่ยพี่ Goodiie น่าจะรุ่นหลังพี่เต้ยกับพี่โฟนิดหนึ่ง แต่งตาเสร็จแล้วนะคะ แอนก็จะลงครีมกันแดดsandmoonที่ใบหน้า รองพื้นวันนี้ก็ใช้ของลังโคมนะคะ เพราะว่าพี่ Goodiie มีผิวเหลืองนิดนึง
ปัดแก้มโทนสีชมพูหม่นๆของ 3CE ย้อมสีคิ้วให้หน้าดู soft ลง ใช้ลิปแมทท์sandmoon เบอร์ 01 ลงก่อน ตามด้วยเบอร์ 02 เพิ่มความฉ่ำวาวด้วยลิปกลอสเบอร์ 01 และใช้กันแดดsandmoon ปรับสีผิวคอให้สว่างเท่าใบหน้า พี่อะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ Goodiie นะคะ
พี่กูด
hi5.com ค่ะ
<laughs> พี่ Goodiie อยากฝากอะไรไว้ไหม
ธุรกิจส่วนตัวนะคะ The Palette Art and Craft Workshop ค่ะ นี่มาถ่ายทำที่นี่เลย
น่ารักมาก เด็ก